ครับวันนี้นะครับวันนี้ วันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้เป็นวัน ครบรอบ ทำการหล่อหลวงพ่อสำเร็จสามัคคีธรรมนะครับวันที่ 27 มิถุนายน 2563 นะครับ ก็ได้นำเอาผลไม้นะครับ 9 อย่างมาถวายท่านนะครับ กับน้ำดื่มบริสุทธิ์นะครับกับน้ำหวานนมเนยนะครับไม่มีของคาวนะครับ ครับหลวงพ่อสำเร็จสามัคคีธรรมนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกัน สร้างโดยพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวพุทธศาสนานะครับ3หมู่บ้านนะครับ แล้วก็พุทธศาสนิกชน เกือบทั่วประเทศนะครับ ครับหลวงพ่อสำเร็จสามัคคีธรรมนี่ครับ สร้างนะครับณวัดโนนสะอาดนะครับ บ้านหนองผักชีตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ธูปนะครับ ชัดไหมชัดอยู่มั้ง เห็นชัดอยู่หรอก น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ ขอโชคขอลาภท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตาม จิตตั้งอธิษฐานทุกประการนะครับ นอกจากหลวงพ่อสำเร็จสามัคคีธรรมแล้วนะครับทางวัดยังได้หล่อ พระ อีก2 องค์ครับนั่นคือหลวงพ่อสุขสงบสมาธิ และหลวงพ่อสมปรารถนาประทานพรนะครับ ซึ่งใน โอกาสต่อไปนะครับจะได้นำเสนอนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบของหลวงพ่อ สำเร็จสามัคคีธรรมนะครับ ปางชนะมารนะครับองค์นี้ ในวันนั้นนะครับผู้คนมาร่วมงานเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ยังไม่มีใครมานะครับเพราะว่า ติดช่วงโควิดนะครับ สง่างามมากเลยครับ ก็เลยมาจุด มาขอ มาถวายผลไม้ให้ท่านนะครับผลไม้9 อย่างนะครับ ก็จุดธูปเสี่ยงโชคด้วยนะครับก็ได้ตามนี้นะครับ เราคงจะเห็นกันนะครับ ก็ งวดวันที่1 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับ ผู้ที่อยากได้โชคนะครับ ก็ตามบุญของแต่ละคนนะครับ ที่มีนะครับ